ได้ข่าวว่าอ้ายฮักน้องหลาย แต่ว่าอ้ายย้านหมาพิตบูลน้องเองก็สูนมันจ้องกัดอ้าย สิเฮ็ดจั่งใดมันดุคือเสือ มื้อวานก็กัดถังน้ำรอ มื้อนี้มันคอยนอนเฝ้าประตู พออ้ายเว้นมามันแห่ใส่ตู้ น้องเลยต้องหัว บ่ได้แล้วเด้อเด้อ เด่นน้องเซาเลี้ยงหมาพิตบูลแล้ว แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาเอาไป ให้อยู่ในที่ปลอดภัย อย่ามาอยู่ใกล้หัวใจน้องเลย น้องขอเลือกอ้ายเด้อคนดี มาเล่นหน้าบ้านคือเก่าบ่เคย หมาบ่เห่าอ้ายบ่ต้องเดินเลี่ยง น้องเอาแล้วจริง พิตบูลพอที ใจน้องยังฮักสัตว์คือเก่า